อ่ะ สำหรับกิจกรรม ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียน เรื่องสระ สระอาสระอานะคะ แต่เรายังอยู่ในหน่วยเดิมคือหน่วยครอบครัว เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนค้นหา ค้นหาสระอา หาสระอาว่าอยู่ใน อยู่ในอยู่ในชื่อของสมาชิกในครอบครัว อะไรบ้าง เช่นยกอย่างเช่น อา เอา อ อา อา ตามีมีสระอาไหม
ไม่
ตามีสระอาไหมอ่า เช่น อา ตา อา ปูมีไหม ปูมีสระอาไหมคะ ถ้าเกิดเขียนคำว่าปู่มีสระอาไหม
ไม่
มีไหมคะ กีตาร์
ไม่มี
อ่า ไม่มี
มีแต่
นะ นะ มีสระอาไหม นึกที่นออา
มี
นานะโตอา มี เก่งมาก เก่งมากนักเรียนเก่งมากอ่า
ดู
มาดู
ตรงนั้น
อ่า เดี๋ยวครูจะให้ให้นักเรียนออกมา อ่ะ เอาน้องแพรว น้องแพรวออกมาค่ะ ให้น้องแพรวมาดูก่อน เราเรามาดูในนี้ก่อนนะคะ ว่าในครอบครัวเนี้ยคำไหน คนไหนที่มีมีสระอาบ้าง อ่า น้องแพรวเป็นคนชี้ กีตาร์นั่งดูน้องแพรว ไหน ใครบ้างคะ ใครเอ่ย อ่า อะไรคะคนนี้ ตออา ตา คุณตานี่มีสระอา อันนี้ใครเนี่ย ใครคะ
ยาย
ย่า คนนี้ย่า คนย่าอยู่ฝั่งพ่อคือย่า มีไหมคะ ย่ามีไหม
มี
อ่าแนะอ่า ต่อไป ใครอีก หมดยัง หมดหรือยังคะน้องแพรว สระอาหมดยัง อ่า ยังมี ยังมี เพื่อนบอกยังมี ใครคะน้องแพรว ใคร อ่า เพื่อนช่วย ใครคะคนเนี้ย ยาย มีสระอาไหมคะ นี่ อ่า เก่งมาก ปรบมือให้น้องแพรว เก่งมาก อ่า น้องแพรวนั่ง อ่ะ ทีนี้เรามาดู นี่ ครูได้เตรียมมาให้นักเรียนแล้ว ว่าคำไหนบ้างเอ่ยที่มีสระอา ที่มีสระอา กีตาร์ เดี๋ยวครูให้กีตาร์ออกมานะ คำไหนบ้างที่มีสระอา เป็นตัวสะกดนะ อ่ะ อ่านตาม อ่าน บางคนเห็น เห็นยัง
เห็น
เห็นแล้ว บางคนเห็นแล้ว แต่บางคนยังไม่เห็นเลย เพราะไม่ได้มอง กีตาร์นั่งตัวตรงๆ เนเน่นั่งตัวตรง อ่า
ตัวไม่ติดกัน
อ่านตามครูนะ อ่ะ ตออาตา
รออา
พออาพา
พออา
ยออายอยาย
ยออายอย
มออามา
มออา
นออานา
นออา
ตาพายายมา นา
ตาพายามานา
เอออ่ะต่อไป มออามา
มออามา
อ่าตัวนี้สระอะไรอะใครทายได้บ้างเนี่ย
สระอี
อ่าสระอีเยี่ยมมาก รออี
ลี
ลี มออา
มา
หออา
ผา
ตออา
ปา
ปา มาลีพามาลีมาหาตา
มาลีมาหาตา
เออเก่งว่ะอ่ะต่อไปนะคะอ่ะนออานา
นออานา
มออีมี
มออีมี
กออากา
กออากา
นออานา
นออานา
มออีมี
มออีมี
อ่านดีๆนะตามด้วยนะปอ
ปอ
อ่ะปอก็คือปออะไรเนี่ย
ปอ
ปอปลา อ่ะต้องอ่านปอลอเพราะมีลอลิงด้วยปอลออาปา พูดพร้อมกันปอลออา ปา นามีกา
นามีกา
นามีปลา
นามีปลา
อ่าเยี่ยมมากตอนนี้ขอตัวแทนละอ่ะใครอยากอ่านสบายอ่านได้ไหม อ่าให้สบายสบายอยากอ่านมา อ่าเดี๋ยวเพื่อนดูนะคะอ่านคนละภาพแล้วเรามีสามภาพเดี๋ยวมีตัวแทนอ่าเอาภาพแรกก่อน
ตอ
ดัง
อาตา ตอ อา พอ อาพา ยออายอยาย
ๆยอยาย
มออามา นออานา ตาพายายมานา
อ่ะ
ตาพายายมานา
อ่าเก่งมากปรบมือให้สบาย อ่า อ่าคนต่อไปอ่าไหนใครอ่านได้ใครจะลองอ่าน
อ่านไม่ได้
อ่า
อ่านไม่ได้
อ่าต่อได้มาเดี๋ยวครูช่วยอ่ะนิวมาครูเห็นไอ้นิวอ่านอยู่เมื่อกี้ บอกอ่านไม่ได้มานิว ต้องได้สิอ่านไม่ได้จะขึ้นปหนึ่งได้ไงคำนี้
มออามา
อ่ะ
ยออายา
รอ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 ลิงรออี
ลออีลี ลออีลี มออามา มออามา
ขออาหา
หออาหา
รออีรี ตออาตาตอ
ตอ อา
ตอเต่า
ตอ
ตอเต่า
อาตา
เออ
ตออาตา
กีตาร์ดู มาลี
มาลี
มา
มาลี
มาหาตา
มาหาตา
ตา อ่ะปรบมือให้ นิวค่ะ อ่าเยี่ยมมากอ่าต่อไปโฟกัสมา เอาไหมโฟกัส พอได้ไหม มาอ่าสุกมา เอ้ยไม่ต้องใส่หัว ดื้อด้วยเองต้องเก่งด้วยไม่ใช่ดื้ออย่างเดียวมาดูดิได้ไหม ดังๆค่ะดังๆ
นออานา นออานา
โอ้ยเออ โอ้ยอีมีถูกต้องแล้ว
กออากากออากา ตออานา ตออานา นออีมี นออีมี ปออา
เอ้ยปอรออาปา
ปออาปา
นามีกา
นามีกา ลามีปา
แล้วก็นามีอะไร
นา
นา
มีปา
อ่านามีอ่าปรบมือให้เพื่อนค่ะ อ่า อันนี้เดี๋ยวนักเรียน สามารถที่จะมาลองฝึกอ่านได้โดยใช้ไม้อ่าชี้อ่านได้นะคะอันนี้นะคะมาฝึกอ่านนักเรียนจะสังเกตว่าคำที่มีสระอานักเรียนต้องสังเกตนะเพราะครู ครูจะเนี่ยดู ครูจะเน้นถึงความแตกต่างไว้แล้วคำที่มีสระอาจะเป็นตัวหนังสือสีอะไร
สี
อ่ะ
แดง
ใครสังเกตเห็น
แด
อ่าสี
ง มีแดงกับดำ
แดง และสีดำจะเป็นสระอะไร อ่าสระอีแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสระอาจะเป็นสี
แดง
แดงเออนี่สิ่งที่นักเรียนต้องสังเกตด้วยนะคะว่ามองไปมันผิดปกตินะวะเออ
อันนี้สีแดงหมดเลย
มันผิดปกติอ่าอันนี้สีแดงหมดเลยแสดงว่าคำทั้งหมดนี้เป็นสระอะไรทั้งหมดเลย เป็นสระอาทั้งหมดเลยนะคะอ่ะอันนี้เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวครูมี นี่อันนี้นะคะนักเรียนสามารถจะมาฝึกอ่านได้ในคำนี้นะคะในดอกไม้สระอาอันนี้ครูได้เตรียมไว้ <coughs> ใช่นักเรียนสามารถมาฝึกอ่านได้อ่ะ ใครจะยอมมาอ่านบ้างเผื่อจะได้สักคำนึง
หนู
อ่ะอาสปายสปายอยากลองเอเชียอยากลองไหม
หนูก็ไม่อยากหนูก็ไม่
อ่ะมา ถ้าไม่อยากลองก็ด้านหน้าไปอยู่อนุบาลต่อไปอ่ะดูที่มีคำอะไรบ้างที่พอจะได้
อยาก หนูไม่อยาก
ไหนคำไหนออา ออา อา
อาชออาชา อา
อ๋ออาชาอาเก่งมากตบมือให้เพื่อนอ่า อ่าต่อไปน้ำตาลมาค่ะ ไม่มีคำว่าไม่ได้ ต้องอ่านได้มาลองไม่ลองจะรู้ได้ไงตัวเองอ่านได้หรือเปล่ามาดูสักคำสิอันไหนดี อ่าอันนี้เหรออันนี้ก็มีในหนังสือ อ่ะลองลองอ่ะเอาคำนี้คำนี้ที่ไม่เหมือนเพื่อนสอ อาสออาสาแล้วก็อะไรคะ ลอลิงสระอารออะไร
รออาลา
เออสาอะไรคะ
สา
สาลาแน่เพื่อนเก่งอ่ะปรบมือให้เพื่อนค่ะ อ่านะ เวียนั่งเก้าอี้ครูเชื่อว่าทุกคนอ่านได้แต่นักเรียนไม่กล้า ไม่กล้าที่จะออกมาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องกล้าแสดงออกออกมาไม่ต้องกลัวว่าตัวเองจะผิด ไม่ต้องกลัวว่าจะผิดเพราะว่าผิดก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวครูก็สอนถ้าไม่ถ้าอ่านไม่ได้ก็มาถามครูเดี๋ยวครูก็จะบอกนะคะ อันนี้มาดูได้นะคะนักเรียนมาหยิบอ่านได้ แต่ส่วนวันนี้อ่ะ อันนี้เป็นแผ่นภาพสระอาครูจะแจกให้นักเรียนไปฝึกอ่านทุกคนนะคะจะเป็นสระอาสระอาสระอีแล้วก็สระอีสระพูดพร้อมกันอือ สระอือสระอู สระอู สระเอ อ่านตามครูสระเอ สระแอ สระแอ สระโอ สระโอ สระอ สระอ สระเอ สระเอ สระเอีย สระเอีย สระเอือ สระเอือ สระอัว สระอัวต้องมีวอแหวนด้วยสระอัว สระอำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มาลาย สระเอา
สระเอา
หรือ ลือ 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 เดี๋ยวครูจะ ให้นักเรียนทุกคนนะคะแจกให้นักเรียนทุกคนนักเรียนได้ฝึกอ่านแล้วเมื่ออ่านได้แล้วนะฟังนะเนี่ยนะมาอ่านให้ครูฟังด้วยนะคะ ทุกคนต้องมาอ่านสระให้ครูฟังเพราะว่าพยัญชนะนักเรียนทุกคนอ่านได้แล้วและตอนนี้เราจะต้องมาอ่านสระเพื่อที่นักเรียนจะได้จำได้อย่างแม่นยำนะคะอันนี้หนึ่งอันที่ครูจะแจกอ่ะ